นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
เฮ้ย วันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นี่ ยังไม่ได้รับตังค์เลยเดี๋ยววันนี้เขาต้องมาเช็คบิลนะค่าหมูค่าไก่เลยเนี่ย
สวัสดีค่ะเฮีย
เอาวักเลียพลอยวันนี้กินอะไรลี
งั้นหนูเอาพี่ก้าวที่หนึ่ง
ได้เลยเดี๋ยวอ้วคลุกกับผักกะเพราให้จะบ้าเหรอ นั่งมังคงให้เดี๋ยวอ้วไม่เข้าใจเลยพวกสาวๆนี่เวลามากินข้าวล้างอ้วทำไมต้องพูดกันอย่างนี้ทุกคงเลยเนี่ยฮะ
เอาเฮียก็พี่ก้าวหล่ออ่ะก็อยากกินไงพี่ก้าว
เข้าใจนะว่าไอ้ก้าวเนี่ยมันเป็นลูกอ้วความหล่อมั่งเนี่ยมันก็ติดพ่อมังไป
อุ้ย งั้นเฮียเป็นพ่อเลี้ยงพี่ก้าวปะเนี่ย
ใช่มึงหลอกด่ากูป่ะเป็นพ่อของมันแท้ๆ
หนูว่าสิ พี่ก้าวเนี่ยก๊อปหน้าเฮียมาเลยเนี่ย
ลือกับผูกไปเดี๋ยววันนี้ทำให้พิเศษแต่คิดราคาปกติแล้วกัน
เอาเหมือนเดิมเฮียเหมือนเดิม
โอ้ย ฮัลโหล ตัวเอง ตัวเองฟังเขาก่อนสิ มันไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิดนะตัวเอง เขารักตัวเองคนเดียวอะ ตัวเองอย่าเลิกกับเขาอย่าเลิกกับเขาตัวเอง
เป็นอะไรมีเรื่องอะไร
ก็แฟนกูนะสิมาบอกเลิกกูอะ
เดี๋ยวนะ อีกัสมึงมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
คนสวยๆอย่างกู จะมีตอนไหนก็ได้ นี่กูไม่อยากจะพูดนะ แฟนกูนี่ขี้หึงขี้หึงขี้หึงจริง
ทำไมวะ
ก็เนี่ย เมื่อกี้ หึงกูนะแค่กูเดินผ่านกับผู้ชายเนี่ยแล้วเขามองกู หึงจะบอกเลิกกู
โอ้โห
มึงอยากรู้ไหมว่าแฟนกูคือใคร
เออกูอยากรู้ค่ะแฟนมึงอะ
รู้เลยเหยียบไว้เลยนะ
เออ
นิกกี้ณฉัตร
ที่เป็นดาราเหรอ
เออ
แฟนก้อยอะนะ
แฟนกัส
โอ้ยอีกัสอีบ้าอีมโนอีห่า
อามึง
กูก็อุตส่าห์หลงเชื่อมึงโอ้ยอืมที่แท้เมื่อกี้คุยทิปว่างั้น
เรื่องจริง
พอพอมึงเช็คสมองปะ
อ่ะเนี่ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยอืมอืม ฮัลโหล ไม่โกรธแล้วเหรอเออ ดีก็ได้ แต่เขารักตัวเองจริงนะพี่นิกกี้ รักอะ รักเหมือนเดิม
อ่าก็
ใครช่วยมั้งครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวกินข้าวกันนะเดี๋ยวพ่อทำข้าวให้กินเออ
นางพลอย
อะไร
นี่อย่าบอกนะว่าแกแอบชอบพี่ก้าวอ่ะ
เอ้าอีการ์ดไม่ชอบได้ไงพี่ก้าวนี่ตัวท็อปเลยนะที่ฉันมาเป็นลูกค้าประจำร้านนี้เพราะอะไรเพราะพี่ก้าวคนเดียวเท่านั้น หัวเราะอะไร
แกก็แค่คนแอบชอบแต่ฉันแอบแซบกับพี่ก้าวแล้ว
ฮะ นี่ นี่มึงได้กับพี่ก้าวแล้วเหรอ อีกัส อีมโน
ไม่ได้มโนค่ะเรื่องจริงค่ะกู ได้กับพี่ก้าวแล้ว
เฮ้ย อากักหรือจะพูดจะจาอะไรระวังปากตัวเองมั่งนะรู้ว่าไอ้ลูกชายของอ้วนเนี่ย เป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วไปเนี่ยอ้วนรับได้และสิ่งที่สำคัญนะ อ้วนก็รู้ว่าลือเนี่ยเป็นของขี้มาโน คิดว่าได้กับของนุคิดว่าก็ชอบกับของนี้ยิ่งยิ่งลือไม่มีใครชอบไม่มีใครจะเอาทำพังหรอกเว้ย
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
แล้วดูมันพูดมันดูถูกลือนะ
เดี๋ยวจัดการเองจัดการ
เสียวงตระกูลวงคำแล้ว
เลืออย่ามาพูดอย่างนี้นะ
มึงไม่ต้องพูดจีนได้ไหม
อย่าพูดอย่างนี้น้องพี่ไม่ชอบนะดูแลภาพลักษณ์พี่ด้วยนะขออย่ามาพูดอย่างนี้จริง
พี่ก้าวขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
เสียหายว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยกโทษให้ครั้งนี้
อีกัสมึงเลิกเพ้อเจ้อเลย
กูไม่ได้เพ้อเจ้อ
โอ้มึงเป่าเลย
อะมึงไม่เชื่อกูใช่ไหมเนี่ย
เออ
วันก่อนกูก็เดินกลับบ้าน
อืม
เดินคนเดียวดุมดุมดุมออกปากซอยเนี่ยพี่ก้าวมาดักเจอกู
อีกัส
และฉุดกูเข้าพงป่าหญ้าข้างๆอ่ะ เอาจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็ไปส่งกูที่บ้านแล้วเขาก็เดินไปหาพ่อกับแม่กูเลยแล้วเขาก็ไปพูดว่า พ่อครับ แม่ครับผมได้กับการ์ดแล้วครับเนี่ย
อีกัส
เฮ้ย นี่ลือยังไม่อยู่อีกเหรอฮะพูดขนาดนี้ยังไม่อยู่อีกแล้วฮะ
ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่คะ
ใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการให้ผมจัดการให้
พี่ก้าวพี่ก้าวใจเย็นก่อน
บอกแล้วว่าอย่าเอาความลับของเรามาพูด เอาความจริงมาพูดแบบนี้มันให้อภัยไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ก้าวนะ เมื่อกี้ หูอ้วไม่ดีหรือว่าลือพูดผิดวะเมื่อกี้ลือพูดว่าไงนะ
มันเอาความลับมาพูด
เอาความลับมาพูด ก็หมายความว่า
ก็หนูบอกแล้วเรื่องจริงอ่ะ
อีกัสนี่มึงพูดเรื่องจริงมึงไม่ได้มโนหรอเนี่ย
เออ กูเรื่องจริงเชื่อกูยัง
เฮ้ยอีกัส
พูดเรื่องจริงเหรอ เอ้ย ลูกกูหล่อๆมาทำอะไรกับมึงเนี่ย
ทำไมพี่ก้าวทำกับหนูอย่างนี้อ่ะ
เอาความจริงมาพูดก็เราตกลงกันแล้วว่าจะไม่บอกใคร
ก็กูบอกเลยกูพูดเรื่องจริงคราวหลังมือเชื่อกูบ้างสิ
กูจะรู้ไหมล่ะ
เออ
ระวังชนนะ
ทำไมลือเป็นคนแบบนี้วะ
ก็พอดี เมายาดอง
มึงพูดไทยเลย
เมายาดองอะครับ